สวัสดีทุกคนครับ แหมพอดีแอดมินมาหาหมอที่โรงพยาบาล พระมงกุฎของหมอเหรียญทองอะ ตรงอะไรอะแถวหลักสี่แจ้งวัฒนะ พอดี มาจอดรถที่อะไรเขาเรียกว่า วิลล่ามาร์เก็ต นะครับก่อนถึงบิ๊กซี ตรงหลักสี่นะฮะ แอดมินเห็นสภาพแล้วก็เลยอยากจะแชร์ให้ทุกคนดูครับว่าขึ้นที่นี่ฮะ นี่ครับ คือสภาพแบบปิด นะแอดมินเคยมาที่นี่ทีหนึ่งนะ เขาก็เคยเปิดปกติแหละแต่หลังจากโควิดครับดูสิฮะ ดูสิเหล็ก พังทลาย ต้นไม้พังทลายอันนี้น่าจะเกิดจากลมฝนพัดแรง นะครับ แล้วก็ร้านปิดหมดเลยครับ อันนี้มี2โซนนะมันจะมีโซนหนึ่งที่ยังเปิดอยู่ ของวิลล่ามาร์เก็ตนะครับก็มีอยู่โซนด้านนู้นอะที่ยังเปิดอยู่ ก็มีเลมอนฟาร์มอะไรอยู่แต่ว่ามีอีกโซนหนึ่งที่ปิดเลย ร้างเลยครับ ซึ่งแต่ก่อนนี้ก็เคยเปิด เนี่ย ดูเลยครับ ปิดหมดเลยฮะ โอ้โหนี่ผลจากโควิดครับท่านผู้ชมครับ เนี่ย ร้างหมดเลยอ่ะ นะ น่าจะเปิดเป็น10 ปีแล้วที่เนี่ย นะครับ เนี่ยฟูจิก็ปิด นะ โอ้โหซึ่งเดี๋ยว เขาก็คงจะมา เปิด นะเดี๋ยวโอ้โห ก็เลยอยากจะให้ดูครับเนี่ย ชั้นบนนะ ปิดหมดเลยครับ เนี่ยด้านหน้าเป็นถนนแจ้งวัฒนะ นะ เนี่ย รถก็ติดครับช่วงเช้า 7 โมง 8 โมง นะ เดี๋ยวให้ดูอะ โอ้โหตรงนั้นน่าจะเป็นโรงหนังหรือเปล่า มันเป็นโรงหนังอะใหญ่ๆเงี้ย ดูสิฮะปิดหมดเลยครับ ปิดหมดเลย ซากใบไม้ โอ้โหจริงๆเขาน่าจะเปิดนะแอดมินว่าเขาน่าจะเปิดได้แล้วนะ เปิดเนี่ยเปิดเลยเนี่ยลานตรงเนี้ย เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นสตรีทฟู้ดไปเลยนะครับจริงๆอะนะหรือว่าเขายังมีแผนไว้ทำอย่างอื่นหรือเขาจะขายที่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็ให้ดูฮะว่า นะสภาพมันเป็นยังไงนะครับโอ้เห็นแล้วมันก็ หดหู่เหมือนกันนะหดหู่เหมือนกันนะว่า โควิดนี่มันก็มีผลกระทบแบบ อะไรแบบนี้ซึ่งจริงๆมันมีหลายตลาดนะที่ปิดอะไรลักษณะเนี่ย นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นแอดมินอยากให้เห็นกันนะเผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะฮะ นู่นนะฮะบันไดเลื่อน ร้างเลยเห็นไหม นะ จริงๆเขาอาจจะ เดี๋ยวรอเขาอาจจะทำแผนอย่างอื่นนะครับแอดมินก็ไม่รู้ของเขานะ เขาอาจจะ ขายตรงนี้ทำคอนโดหรืออาจจะสร้างใหม่อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาก็เลยปิดร้างไว้ยังไม่ทำอะไรแต่ว่า เนี่ยครับเห็นแล้วมันก็ เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งอะเหมือนแบบโอ้โห นะก็เป็นกำลังใจให้ที่นี่ก็แล้วกันนะฮะของวิลล่ามาร์เก็ตเนี่ยนะครับ เนี่ยเขาบอกว่า community เตรียมพบกันเร็วๆนี้โฉมใหม่ว่างั้นนะฮะเขาบอกว่างั้น นะ ก็เป็นกำลังใจให้ที่นี่ก็แล้วกันก็ทุกๆที่ด้วยก็แล้วกัน นะเห็นไหมฮะรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสีชมพูมั้งเนี่ย นะ ก็กำลังจะได้ใช้แล้วเดี๋ยวถ้าตรงนี้เปิดใช้คนก็คงจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ นะเพราะว่ารถมันติดมากเลยตอนนี้ เห็นไหม อ้าว นะฮะเดี๋ยวให้มินไปหาหมอก่อนนะครับไปฝ่าฝีที่ตูดก่อนนะ ลาไปก่อนครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ